สวัสดีครับพบกับผมร้านทรัพย์สุวรรณ์แบบพิมพ์เหล็กนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ประกอบนะครับ กระถางตัวใหม่ล่าสุดนะครับน้องใหม่ล่าสุดนะครับซิงเกิลใหม่ก็ว่าได้นะครับตัวนี้เป็นกระถางทรงเพชรนะครับทรงเพชรขนาด ปากบน30 คูณ 30นะครับความสูงก็อยู่ที่40นะครับ โอเคนะครับผมว่าจะมาแนะนำก่อนว่างานมีกี่ชิ้นนะครับผมจะแกะให้ออกดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นข้างในนะครับ หน้าตาก็จะหล่อๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ วางไว้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นนอกนะครับจะมี2ชิ้นนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องงงนะครับมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นยูคลิปล็อกนะครับที่เราแถมไปให้นะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วก็วิธีการประกอบก่อนเทนะครับจะมาบอกวิธีตัวนี้จะเป็นกระสอบปุ๋ยนะครับกระสอบปุ๋ยหัวอาหารหรือว่ากระสอบอะไรก็ได้นะครับนี่นะครับทาน้ำมันนะครับทาน้ำมันก่อน นะทาแบบด้วยนะครับทาด้านในนะครับแบบนอกก็ทาด้านในทาตามนี้ทั่วนะครับ แล้วก็ทาน้ำมันแล้วก็ยกขึ้นมาวางบนนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ กันนะครับให้ดูที่เบอร์นะครับจะมีเบอร์ควบคุมนะครับ เบอร์3กับเบอร์3นะครับจะมีเบอร์ชุดของเขาอยู่เบอร์คู่นะครับ นี่ยูคลิปที่เราแถมไปให้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบทางด้านนี้ให้ดูครับผม จับไว้นะครับดูตรงๆตัวบนนี้นะครับใส่เข้าไปยูคลิปตัวนี้นะครับแล้วก็ตีลงนะครับแค่นี้พอนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ แหย่เข้าไปตีขึ้นบนนะครับตัวล่างนะครับ นะครับ นะครับ จะมี2ด้านนะครับผมอีกด้านหนึ่งคืออยู่ด้านนี้นะครับ อยู่คลิปล็อกเหมือนกันนะครับผม บอกง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบในนะครับแบบในของเขานะครับ ให้ดูที่เบอร์นะครับเบอร์3เบอร์3ตรงนี้ ก็จะอยู่ตรงกับเบอร์3ด้านนี้นะครับ ยกเข้าไปเลย ที่เป็นรอยผมบอกนี่คือเป็นรอยตรงน็อตจะจิกไว้นะครับให้ลงตรงรอยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ให้ลงตรงรอยน็อตตรงฝั่งนี้ก็ต้องให้ลงนะครับ แล้วก็คลายลงให้สุดนะครับให้ตัวนี้มันเสมอนะครับผม ขันไว้พอตึงๆนะครับ ขันไว้พอตึงๆมือเหมือนกระถางทั่วไปนะครับที่ผมส่งทั่วประเทศนะครับ รูตรงนี้มีไว้ เพื่อสำหรับ ผูกลวดนะครับผูกลวดไว้เส้นเดียวพอนะครับผมซ้ายขวานะครับฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ ซ้ายขวาผูกไว้ ลวดไว้เส้นหนึ่งนะครับผม แล้วก็เทปูนให้เรียบร้อยนะครับ เทให้เรียบร้อยเทให้เรียบร้อยปาดหน้าให้สวยงามนะครับรอบไปเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้วก็แกะลวดตัวนี้ได้เลยนะครับแกะลวดออกทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ลงนะครับหมุนให้ลอยขึ้นนะครับงานจะลอยขึ้นเองนะครับ พอลอยขึ้น รู้สึกตัวแล้วก็ ยกออกได้เลยนะครับ ยกออกมาวางด้านนอกได้เลยนะครับ พอยกออกมาวางด้านนอกเสร็จปุ๊บแกะยูคลิปได้เลยนะครับตัวนี้ตีขึ้นบนนะครับ ตัวนี้ตีลงล่างนะครับผม
แกะแบบเลยทันทีเหรอ
แกะได้เลย4 ชั่วโมงคือแกะได้ทั้งนอกทั้งในเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ นี่นะครับ วันนึงจะเทได้2 รอบก็พอนะครับเช้าบ่ายนะครับผม พอแกะยูคลิปออกเสร็จปุ๊บดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ ปล่อยให้แห้งนะครับผมยกออกจากแดด จำหน่ายได้นะครับตัวนี้นะครับผม ใหม่ล่าสุด
แล้ว แล้วก็จะใช้เหล็กกี่มิล
ตัวนี้ผมจะใช้เหล็กหนา2 มิลเต็มนะครับแล้วก็กระดูกก็ 4.5 มิลนะครับผม เชื่อมเยอะนะครับได้มาตรฐานนะครับแกะง่ายประกอบง่ายนะครับตัวนี้นะครับผม เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ทรงเพชรนะครับ อาจจะไม่คุ้นตาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีรีวิว การเทให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า หน้าตาเขาจะออกมายังไงนะครับผมตัวนี้นะครับผม นะครับผม ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมเป็น สินค้าตัวใหม่ครับผม น้องใหม่ล่าสุดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะ สนใจติดตามนะครับผมทาง YouTube ก็มีนะครับ แบบพิมพ์เหล็ก Channel นะครับผม นะครับผมแล้วก็ทางเพจก็จะเป็นเพจทรัพย์สุวรรณเหล็กหล่อปูนนะครับผม แบบเหล็กหล่อปูนนะครับผม แล้วก็ทางเพจอีกเพจหนึ่งก็จะเป็นเพจร้านทรัพย์สุวรรณแบบพิมพ์เหล็กนะครับผมสาขา2นะครับผมสวัสดีครับ